อัลลอฮ์ไม่ได้ปิดกั้นบ่าวคนไหนในการที่จะสื่อสารกับพระองค์เลย ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือและได้รับพลังจากอัลลอฮ์วิธีการคือต้องตัดห้วงเวลาแห่งการตัดสินใจนานๆทิ้งวิ่งไปอาบน้ำละหมาดแล้วคิดว่านี่คือเหมือนเป็นการอาบน้ำละหมาดครั้งสุดท้ายในชีวิตของฉันการอาบน้ำละหมาดด้วยจิตใจที่มั่นคงกับอัลลอฮ์ล้างด้วยความละเอียดบาปที่เขาทำมามือของเขาทั้งสองข้างมันจะร่วงไปกับน้ำดวงตาที่เราได้มองในสิ่งที่มันฮารอมเราล้างหน้าเนี่ยให้ล้างตาเยอะๆคุณผู้ชมให้มันโดนน้ำเยอะๆเพื่อให้บาปนี่ให้มันร่วงออกจากดวงตาให้บาปมันร่วงออกจากปากล้างขาล้างเท้าล้างให้ละเอียดให้ล้างบาปที่เราก้าวเดินไปทำในสิ่งที่ฮารอมไม่ต้องตัดสินใจนานฮึดไปอาบน้ำละหมาดอาบน้ำละหมาดเสร็จจะมีสุนัตสุนัตหนึ่งครับสำหรับการละหมาดคือซูนะตุนวูดุคือสุนัตเนื่องจากการอาบน้ำละหมาดละหมาดเหมือนกับจะเป็นสองรอกะอะห์สุดท้ายในชีวิตทำให้มันดีคุณผู้ชมสมาธิมีอยู่จดจ่อฉันกำลังเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ดุจดังเราเนี่ยได้ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์อย่างแท้จริงนึกถึงอย่างนั้นความรู้สึกแบบนั้นละหมาดเสร็จอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์ขอดุอาจากอัลลอฮ์ระบายกับพระองค์ไปเลยยาอัลลอฮ์บ่าวเจ็บปวดเหลือเกินบ่าวผิดพลาดบ่าวไม่รู้จะทำยังไงถ้าอัลลอฮ์ทรงนำบ่าวกลับตอนนี้บ่าวลงนรกแน่ๆพระองค์เท่านั้นที่ช่วยบ่าวได้ยาอัลลอฮ์ช่วยบ่าวด้วยเถิดเปลี่ยนแปลงอนาคตของบ่าวด้วยปัจจุบันได้ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ใครทำอะไรกับเราอาธรรมกับเราเราบอกกับอัลลอฮ์แล้วท่านจดจำความรู้สึกในช่วงเวลานี้ให้ดีวันที่เราได้บอกกับอัลลอฮ์ในทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ไม่ได้ปิดกั้นบ่าวคนไหนในการที่จะสื่อสารกับพระองค์เลย